จะค่อนข้างบางเต็มนิวเคลียสนะคะ แล้วก็มีกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆในเซลล์มากที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะ DNA ในรูปโครมาตินซึ่งมันทำงานได้มันสามารถที่จะสร้างเอนไซม์ไปเปลี่ยนแปลงโมเลกุลสารต่างๆได้มากมายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีการจำลองตัวเองแล้วก็เพิ่มออร์แกเนลนะคะมาสู่ G1 ก่อนนะ G1 เนี่ยนะการที่มันจะเข้าสู่ G1 เนี่ยส่วนใหญ่มีเซลล์หลายชนิดมันจะต้องการ growth factor นะหรือว่าสารควบคุมการเจริญเติบโตเป็นตัวส่งสัญญาณโมเลกุลให้เกิดการ แบ่งเซลล์นะการจะเกิดการแบ่งเซลล์ได้หนึ่งมันก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเซลล์ก่อนนะคะก็คือจะผ่านระยะ G1 ไปก็คือเซลล์จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีปฏิกิริยาชีวเคมีมากมายในการสะสมอาหารและธาตุและองค์ประกอบที่สำคัญในการสังเคราะห์ DNA นะในระยะ S นะคะส่วนระยะ S นั้นนะลักษณะเด่นๆก็คือตัว จะมีการจำลองตัวเองของ DNA นะคะมีโครโมโซมเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว อันนี้ถ้าเกิดเราย้อมสีดีๆเนี่ยเราจะมองพอจะมองได้ว่าไหนคือเป็น G1 หรือว่าเป็น G2 ที่มันผ่านระยะ S แล้วเพราะว่าอะไรคะ โครมาตินในเซลล์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวการติดสีมันจะเข้มกว่าแต่ทั้งนี้เทคนิคของแต่ละคนถ้าเกิดสีกระจายดีก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดสีกระจายไม่ดีเกิดสีไปกองอยู่ข้างใดข้างหนึ่งมากก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องเป็นเทคนิคที่เฉพาะนิดนึงนะคะ ระยะนี้นะคะเขาก็บอกกันว่าใช้เวลานานที่สุด นะคะจาก1โครมาติดกลายเป็น2โครมาติดแล้วนะคะทีนี้ระยะ G2 นะคะ ตัวโครโมโซมก็จะค่อนข้างเห็นนิวเคลียสจะเห็นชัดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าตัวโครมาตินเพิ่มเป็น2เท่านะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีการเตรียมพร้อมนะจะเห็นจะพบว่าในบริเวณไซโตพลาซึมเนี่ยจะเริ่มในเซลล์สัตว์นะคะ จะเริ่มมีการ มีเซนโตโซมพัฒนาขึ้นมานะคะ ซึ่งในเซนโตโซมก็ทราบแล้วว่ามันมีเซนทริโอลซึ่งจะมีตัว spindle fiber นะที่จะจับกับโครโมโซมต่อไป อันนี้ก็เป็นภาพที่เขาย้อมสีหลายชนิดเหมือนกันเขาใช้สีแดงนะในการย้อม ในส่วนอื่นนะอันนี้ก็คือใช้สีเขียว นะในการย้อมพวกตัว spindle fiber นะคะแล้วก็ใช้สีน้ำเงินนะสำหรับย้อมโครโมโซมนะคะภาพในระยะ interphase นะที่อาจารย์ต้องนำเสนอเด็กก็น่าจะแยกออกว่า interphase นะเซลล์เห็นแล้วต้องมองออกนะคะ ถ้าเกิดเด็กวาดรูปก็ให้วาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทีนี้ในเซลล์สัตว์จะเห็นว่าเริ่มมี เซนทริโอลพัฒนาขึ้นมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชี้องค์ประกอบหลักๆที่ได้นะคะ
ที่มันเป็นที่พูดมากเกินไป
นะคะหลังจากนั้นนะคะ interphase ผ่านไปก็จะเข้าสู่ไมโทซิสนะคะไมโทซิสก็จะเรียกง่ายๆว่า PMAT นะคะ P มาจากอะไร prophase metaphase anaphase แล้วก็ telophase ตามลำดับนะคะนี่ลักษณะสำคัญแต่ในระยะนะคะหลังจากนั้นก็จะเกิดไซโตไคเนซิสเกิดอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ได้สองเซลล์ใหม่ นะคะทีนี้มาดู detail กันนะคะอันนี้ก็เป็นภาพแต่ละระยะ นะคะ
ในหนังสือบางเล่มนะคะเขาจะใช้คำว่า prometaphase แต่ความหมายเดียวกันไหมคะ
Prometaphase
ความหมายเดียวกันไหมคะ
กับอะไรคะ
กับ metaphase อะค่ะ
ไม่ความหมายเดียวกันก็คือบางที prometaphase กับ late prophase เนี่ย มันก็กึ่งกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะ late prophase กับ prometaphase ก็คือก่อนที่มันจะมาเรียงนิดนึง ก่อนที่มันจะมา line up กลางเซลล์
ไม่ใช่ตัวเดียวกันไหมคะ มันคือเหมือนกับซ้ำใช่ไหมคะเหมือนกับ
เป็น process คือ process มันเกิดอย่างต่อเนื่องไงขึ้นอยู่กับเขาจะ cut ที่ไหนถ้า metaphase คือเขาก็จะ cut ที่มันมาเรียงอยู่กลางเซลล์ line up อยู่กลางเซลล์ถ้าเกิด anaphase เขาก็ ตัดที่ตัวโครมาติดแยกออกจากกัน ใช่ไหมคะทีนี้ก่อนที่มันจะมาเรียงอยู่กลางเซลล์นี่คือมันเป็นรอยต่อระหว่าง prophase กับ metaphase บางคนก็บอก late metaphase แต่ถ้าเกิดโครโมโซมหดเข้าจนค่อนข้างเป็นโครมาตินแต่ยังไม่มาเรียงกลางเซลล์เขาก็จะบอกว่าเป็น prometaphase นะอย่างตรงเนี้ยมี early prophase กับ late prophase เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาจำแนกกันยังไงนะคะ อันนี้ใน early prophase นั้นหรือว่าต้นๆของ prophase นะคะก็คือโครมาตินก็จะหดสั้นเข้านะตัวเซนโทรโซมก็ค่อนข้างพัฒนาแล้วก็เริ่มแยกอยู่ขั้วตรงข้ามนะคะ อันนี้ ตัว mitotic spindle ก็เริ่มยืดยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ตัว mitotic spindle ช่วงที่ยืดออกมาแรกๆเนี่ยนะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มๆนะเขาจะเรียกว่า aster นะคะ นะที่เห็นมาเป็นยื่นเนี้ย mitotic spindle ที่ยื่นออกมานะคะ ได้เห็นไหมทราบว่าทำไมมันต้องยื่นมาข้างนี้ด้วยล่ะทำไมไม่ยื่นมาแต่ข้างนี้จับโครโมโซมก็พอ ทำไมต้องยื่นมาข้างนี้ด้วยล่ะ นะทีนี้ในเซลล์พืชนะคะก็บอกว่ามันไม่มีเซนทริโอลแต่ว่าตัว mitotic spindle เนี่ยจะกระจายจาก polar cap นะจากขั้วที่อยู่ตรงข้ามกัน นะ
น่าจะ
ไม่สงสัยใช่ไหมทำไมมันต้องยื่นมาข้างเดียวยื่นมาข้างเดียวไม่พอเลย
น่าจะ
มันเกิดที่ในเซลล์สัตว์อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ตอบไม่ได้
คะ
ไม่ได้ ตอนนี้เรียกเซนโทรโซมออกมา
ตัวนี้มันจะเกิดขึ้นในเซลล์สัตว์
เรื่องอย่างนี้มันต้องสับสน
อันนี้จะเกิดขึ้นในเซลล์สัตว์ค่ะ
เรียก polar cap เซนโทรโซม
ถ้าเกิดเป็นเอสเตอร์ที่มันไม่
แต่เซนโทรโซมมันไม่มีเซนโทร
อะไรนะคะ
ไอ้กรณีที่เป็นเอสเตอร์
จริงๆภาพพิมพ์ก็มีในเซลล์พืชก็มี สงสัยไหมคะสงสัยใช่ไหมเก็บก็สงสัยไว้แป๊บนึง เดี๋ยวจะไปถึงให้ นะคะทีนี้มาถึง late prophase นะคะ late prophase เนี่ย ต้น prophase เนี่ยนิวเคลียสยังอยู่เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังอยู่แต่พอ late prophase ปุ๊บ เยื่อหุ้มนิวเคลียสหายไปนิวเคลียสหายไปนะคะ แล้วตัว mitotic spindle เนี่ยก็เริ่มโยงขามาจับที่โครโมโซมได้นะคะ นะ โดยตัว microtubule เนี่ยค่ะมันจะมาจับกับบริเวณ kinetochore นะแล้วก็จะเริ่มยึดโครโมโซมละเตรียมจะดึงโครโมโซมให้เคลื่อนที่นะคะ ทีนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นใน prophase ในเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะ ทีนี้ดูภาพนี้ ให้อาจารย์จำแนกว่าไหนคือ early prophase ไหนคือ late prophase
ด้านล่างเป็น early ด้านบนเป็น late
ข้างบนเป็น early ข้างล่างเป็น late prophase อาจารย์จำแนกยังไงคะ นิวคลีโอลัสหนึ่งสองเยื่อหุ้มนิวเคลียสจะเห็นว่าอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าจะเห็นว่ามันเป็นไงมันหลุดออกมามากกว่าใช่ไหมคะแล้วก็โครมาตินอันนี้ ยังเป็นโครมาตินอยู่มากกว่าอันนี้จะค่อนข้างหดสั้นเข้านะคะ แล้วแต่ว่านี่มันเป็นระยะไหนคะ ถ้าเด็กถามอาจารย์จะตอบเป็น late เป็น early น่าจะค่อนข้างมา late แล้วเพราะว่าตัวโครมาตินจะค่อนข้างจะหดสั้นเข้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อนข้างใกล้เคียงโครโมโซมนะคะ นะคะอันนี้คือคำตอบ นะคะเพราะว่าตัว microtubule แต่ละตัวมันมีหน้าที่ต่างกันนะคะ ชนิดของ microtubule มีนะคะตัว polar microtubule นะคะ polar คือสีเขียวนะ เขาต้องยึดเข้าไปที่ผนังเซลล์แล้วก็ดึงขั้วเซลล์ให้แยกออกห่างจากกันนะส่วน kinetochore microtubule ก็คือจะ ตัวนี้จะเข้าไป ไวมากเลยนะคะตัวสีฟ้านะคะจะเข้าไปจับกับ เซนโทรเมียร์นะคะไปยึดกับ kinetochore ของโครโมโซมนะคะ แล้วตัว จะมีเห็นว่าจะมี axial microtubule คือสีฟ้า สีแดงก็หนาสีแดง เห็นว่ามันไม่ได้ยึดอะไรเลยมันยึดกันเอง มันยึดกันเองแล้วก็ดันขั้วเซลล์ให้ห่างออกนะคะตรงนี้ก็ช่วยเสริมแรงดึงขั้วอาจจะดึงเข้าหรือดันเซลล์ให้ห่างออกหลังจากที่ดึงไปแล้ว คือแต่ละตัวมันมีหน้าที่นะ ตัวนี้ก็คือยึดสีเขียวยึดขั้วไว้นะคะ polar microtubule นะสีแดง จะจับกันเองแล้วก็อาจจะถ้าเกิดมันมีการสร้างยืดยาวออกเนี่ยมันก็จะดันขั้วเซลล์ให้ห่างไปนะ โอเคนะคะแล้วกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มอะไรนะคะจำได้ไหม cluster ค่ะ ส่วนใหญ่ของชีวะมันศัพท์เยอะค่ะอาจารย์เองจำไม่ไหวใช่ไหม ยกเว้นว่าอาจารย์ที่เขาสอนแบบ บ่อยๆนะคะอันนี้ก็สอนไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นานๆพูดทีเหมือนกันเลยอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ตัว metaphase นะคะ พูดถึงอันนี้พอพูดถึง metaphase ปุ๊บก็จะมองว่านะโครมาติด โครโมโซมเนี่ยมาเรียงกันที่ตรงกลางนะคะให้เป็นรูปของ metaphase plate หรือว่า equatorial plate นะตรงนี้มองระยะ metaphase ที่อาจารย์ถามนี้มันคงเข้ามาเกือบจะถึงตรงกลางนะเข้ามาโครโมโซมเข้ามาเกือบจะถึงแล้วโครโมโซมหดสั้นขึ้นแล้วเขาก็เลยเรียกเป็น prometaphase นะระยะนี้ก็คือเป็นโครโมโซมหดสั้นมากที่สุดนะคะแล้วก็ ตอนปลายระยะนี่ค่ะตัวเซนโทรเมียร์เนี่ยก็เริ่มแบ่งเซนโทรเมียร์แล้วแต่โครมาติดยังไม่แยกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่ถ่ายจาก อิเล็กตรอนไมโครสโคปก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเรียง ภาพที่เห็นอย่างนี้ค่ะแต่ภาพที่มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยตอนนี้จริงๆในเว็บมีภาพค่อนข้างเยอะการโหลดมาให้เด็กดูก็ได้ถ้าเกิดอุปกรณ์ที่โรงเรียนเรายังไม่พร้อมอย่างเงี้ย ถึงแม้ถึงพร้อมยังไงก็ดูระดับนี้ได้นี่ก็คือต้องระดับมืออาชีพจริงๆเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมองเห็นได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กชี้องค์ประกอบให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพที่เรามีโอกาสจะเห็นได้นะในศึกษาก็เป็นแบบนี้ค่ะในเซลล์นะคะ เด็กก็ต้องจินตนาการภาพออกมาเป็นภาพนี้ให้ได้นะคะ ทีนี้มาสู่ anaphase นะคะ anaphase นั้นตัว mitotic spindle นั้นนะคะ หดสั้นเข้านะพอหดสั้นเข้ามันก็จะดึงให้ตัวโครมาติดแยกออกจากกันแล้วก็เคลื่อนไปยังขั้วเซลล์นะคะ แล้วคือมันจะมีสองระยะระยะแรกก็คือดึง sister chromatid แยกออกจากกันสองก็คือเป็นการแยกขั้วเซลล์ให้ห่างออกจากกันนะเป็นการขยายขนาดของเซลล์ซึ่งการขยายขนาดของเซลล์นั้นเป็นการทำงานของ polar กับ aster fiber นะ polar หรือ aster microtubule นั่นเอง เขาบอกว่าช่วงนี้เป็น ช่วงที่ใช้เวลาสั้นที่สุดของการแบ่งแบบ ไมโทซิสของการแบ่งแบบ mitotic division นะคะ นะคะทีนี้โครโมโซมรูปร่างของโครโมโซมที่เคลื่อนที่ในระยะแอนาเฟสเนี่ย ก็จะ เมตาเฟสนะคะพอแยกก็จะได้เป็น1 sister chromatid นะคะในระยะแอนาเฟสก็จะเห็นว่าโครโมโซมตอนถูกดึงนะคะก็จะมีรูปร่างต่างๆบางคนเขาก็จะจินตนาการว่า นะคะอันนี้เป็นรูปตัว I ตัว J บ้างนะตัว V บ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็อาจารย์ก็ให้เด็กดูตามปกติไปนะคะ ทีนี้เทโลเฟสนะคะ ตัวโครมาติดที่แยกออกจากกันเนี้ยจะรวมอยู่ที่ขั้วเซลล์นะคะก็จะเป็นโครโมโซมของเซลล์ลูกนะคะหลังจากนั้นตัวโครมาตินก็เริ่มคลายตัวนะคะ เรื่องนิวเคลียส กับนิวคลีอลัสก็มีการเริ่มสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไมโทคอนเดรียเริ่มสลายไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการแบ่งไซโตพลาซึมอย่างต่อเนื่องนะคะ ภาพที่ ให้ดูก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ สไลด์ที่ให้อาจารย์นะอาจารย์อยากให้เด็กนะ ถ้าอาจารย์ให้เด็กเมื่อไหร่อาจารย์จะหมดคุณค่าทันทีเลยนะ คือเวลาสอนเด็กคนปิดเนี่ย เด็กเขาก็ไวอะเหมือนกับเผลอไม่ได้ก็มาอะไรอย่างเงี้ยบางทีคอมมาติดแล้ว ที่อาจารย์สอนเด็กเนี่ยอาจารย์ควรจะเก็บบางช่วงไว้คืออาจารย์อยากให้เด็ก 100% เป็นลักษณะ handout ลักษณะนี้อาจารย์จะหมดคุณค่าทันทีว่าอะไร เขาจะไม่ฟังอาจารย์เลย เขาจะนั่งคุยเลยคุยกันระงมแบบว่ากลายเป็นเราจะ control class ไม่ได้อาจารย์ต้อง ตัดบางส่วนออกแล้วอาจารย์เอาไปพูดบ้างอะไรเงี้ยเด็กก็จะได้รู้ว่าที่เรามีคุณค่านะเรามาอยู่หน้าห้องแล้วเราให้ความรู้นอกเหนือจากชีตนะอะไรเงี้ย ดังนั้นอาจารย์เอาสไลด์ไปแล้วอาจารย์อาจจะไปดึงบางส่วนออกแล้วอาจารย์ไปพูดบ้างอะไรบ้างอาจารย์ก็อาจจะออกข้อสอบตรงส่วนที่อาจารย์พูดบ้างอยู่ในเนื้อหา ส่วนใหญ่ที่สอนเด็กคือจะทำอย่างนี้ก็คือจะอยู่จะใส่เนื้อหาไปประมาณ 80% ถึง 20% มาพูดก็คืออย่างน้อยถ้าเกิด เด็กเขาเข้าแล้วเขาตั้งใจเรียนเขาก็น่าจะได้มากกว่าเด็กที่แบบว่าเอาชีตไปเฉยๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดอาจารย์ให้ชีต